โอ้ยมาดูพระอาทิตย์ ตกภูเขา <laughs> พระอาทิตย์ตกภูเขา มื้ออื่นบ้านเฮาจะมีงาน วันนี้วันเตรียมงาน ใครยังไม่นอน <laughs> เพิ่งสิล้างรถแล้ว มาดูพระอาทิตย์ตกภูเขา ขอภาวนา ขอภาวนา มื้ออื่น มื้ออื่นอย่าเพิ่งตกนะฝน พาวพยากรณ์อากาศบอกว่ามื้ออื่นฝนจะตก พรุ่งนี้วันที่หกเนาะหกมิถุนาเป็นวันชาติของสวีเดน วันนี้เราก็เลยจะเตรียมงาน เพราะว่าพรุ่งนี้บ้านเราจะมีงาน โอ้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้ว Hello Good morning beautiful girl มาดูพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> คนไกลบ้าน สวัสดีค่ะ สวยไหม เนี่ยจะตกแล้วนี่จะสี่ทุ่มแล้ว เสียดายบ้านหลังนี้ต้องยกออก <laughs> เพิ่งจะล้างรถแล้ว <laughs> คนไกลบ้าน เป็นไงบ้าง สบายดีไหมคะ โอ้ยมิดแล้ว มิดแล้ว มิดแล้ว พระอาทิตย์ค่อย พระอาทิตย์ค่อย ขอจักคันเนี่ยมาเอามาเอา <laughs> เพิ่งสิอาบน้ำแล้ว <laughs> ฝุ่นเต็มเลยอะ ฝุ่นเต็มเลย อยากให้มื้ออื่นนะ อยากให้บรรยากาศแบบเนี้ย สบายดีค่ะ โอ้ยไม่ได้เจอหน้าเจอตาเลย <laughs> บ่ได้ไลฟ์สดนำหมู่ พี่ยูบอกว่าจะไลฟ์ไม่ไลฟ์สดเนี่ย ไม่ไลฟ์ก็จะไล่ออก <laughs> ส่งมาส่งมาบอกทุกวันเลย โอ้ยพระอาทิตย์สวยจังเลย พระอาทิตย์ขึ้นตอนประมาณเกือบจะ เกือบจะทุ่มกว่าๆนี่แหละพระอาทิตย์ขึ้น ฝนตกเนาะฝนตกก่อน ฝนตกแล้วก็มีจักคันบ่ <laughs> สิลื้อสิลื้อรั่วออกอยู่เนี่ย สิลื้อรั่วออก <laughs> เอารถอ้อมแทน <laughs> ล้างจน <laughs> ล้างจนมือลวก <laughs> อุ้ยพระอาทิตย์มาอีกแล้ว <laughs> ขับชั่วโมงละคัน เว้าซื่อนะ ถ้าถ้าน้ำมันเนาะ ถ้าน้ำมันลิตรละบาทนี่โอ้ย <laughs> กันยาก็ว่าจะไลฟ์อาทิตย์ละครั้ง โอ้ย มันไม่มีเวลาเลยอ่ะ อยากจะไลฟ์ทุกวันนั่นแหละ ตกแล้วตกแล้ว ตกแล้วมิดแล้ว มิด มิด <laughs> มิดแล้ว นี่หน้าร้อนต้องคันนี้ คันนี้เปิดประทุนรถขี่ทีแต่นั่งได้สี่คน ใช่ เป็นอัลบั้มเนาะ เป็นอัลบั้มบ่ได้บ่ได้อันนี้ดอกบ่ได้บ่ได้หวังปงหวังปังคือแต่เจ้าดอก ช่วงนี้นะสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย คนจะเริ่มเข้าไปในป่าก็คือไปเดินออกกำลังกายไผมีหมูมีหมาไผมี <laughs> สัตว์เลี้ยงก็พากันเอาไปย่างเล่นประมาณเนี่ย เป็นช่วง เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เป็นช่วงถ้าเจ้าเลิกงานเนาะ รอกลับไทยก่อน กลับเดือนไหนเอ่ย กลับเดือนไหน รถที่เห็นประจำก็คือรถขนไม้ <laughs> รถขนไม้เข้าเมือง เข้าโรงงาน ช่วงช่วงห้าหกโมงอ่ะ ช่วงสี่โมงห้าโมงแลงอ่ะพากันแล้วแลงแล้วจั่งซี้เข้าป่าเนาะ เข้าปงเข้าป่า เป็นเขาเอิ้นอิหยังนะ เป็น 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 เป็นคือจั่งสวนสาธารณะน่ะ พา พาสัตว์เลี้ยงเข้าไป เข้าไปย่างเล่น ไปย่างออกกำลังกายอิหยังประมาณนี้ ช่วงหน้าร้อนเนาะ ซัมเมอร์ เบบี ทักทายเบบี ชื่อว่าเบบีแม่นบ่ <laughs> สวัสดีค่ะ ธันวาใช่ไหม ช่วงปีใหม่ โอ้ เทศกาล พฤศจิกาธันวา ไปไหนบ่ได้เลย คริสต์มาส คงกลับไทยค่ะ หมดวีซ่า วีซ่า ยัง ยังไม่ได้ถาวรแม่นบ่ ยังไม่ได้วีซ่าถาวรใช่ไหม วีซ่าสามเดือน หรือว่าวีซ่าอะไร ไปต่อสัญญาแล้วเหนื่อยแล้วแก <laughs> ไม่ต่อแล้วใช่ไหม <laughs> จะกลับบ้านเราเลยบ่ จะกลับบ้านเราเลยไหม วีซ่าทำงาน อ๋อ อ๋อ มาวีซ่าทำงาน ล้างแล้วก็เหมือนไม่ล้าง มีแต่ขี้ฝุ่น เพราะว่าเขาทำถนน เนี่ยรถทำถนน เพิ่งจะตาด <laughs> ปาด ปาดหน้าดินไป ไงง่องเลยค่ะวันนี้ สองปีใช่ไหม เอ้าแค่สองปีบ่บ่แม่นสี่ปีบ่ วีซ่าทำงาน หนาวเลยบัดนี้ เรียบร้อยพระอาทิตย์ค่อย มิดจัดเลย คุณพี่ใหญ่ยุพินคนสวย สวัสดีค่ะ มา มื้ออื่นหยุดบ่ <laughs> บ่หยุดตำรวจจับเด้ <laughs> หยุดไหม มื้ออื่นหยุดไหม ไม่หยุดก็สองแรงสามแรงใช่ไหม ข่อยหยุดอย่างเดียวแล้วข่อย <laughs> ข่อยคนขี้คร้าน ขออนุญาตอิจฉาได้ไหมรวย <laughs> คุณคนสวย ข่อยสิม้างฮั้วออก ข่อยสิเอารถอ้อมแทน <laughs> สวยและรวยมาก <laughs> ทำมาทั้งหมด สิบสามถึงสิบสี่ ปีแล้วค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะน้องสาวไพรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ยุพินคนสวย ทำไหมมื้ออื่นทำไหม พรุ่งนี้ใครไม่หยุดนี่ตำรวจจับเด้อ ที่บ้านมีรถคันเดียว <laughs> แม่นแล้ว แม่นแล้วขี้ถี่ <laughs> ขี้ถี่ใช่ไหม ป๊าด ยังมีอีก ยังมีอีกเป็นโกดัง <laughs> อยู่หลังบ้านยังมีอีก พี่ยุพิน มื้ออื่นมาเบิ่งนะ <laughs> ข้อยสิไลฟ์สดหมดมื้อมื้ออื่น <laughs> พี่ยุบอกให้ไลฟ์สด ข้อยล้างรถจนมือข้อยลวกหมดแหม <laughs> บ้านข่อยมีแต่มอเตอร์ไซค์ห้าง มอเตอร์ไซค์ห้างมีอีกเป็นร้อย ตั้งแต่ข่อยเลิกงานมาเนี่ยข่อยบ่ทันได้ <laughs> ได้เซาตีนเซามืออยู่ เพิ่งได้อาบน้ำ มื้ออื่นนะ ถ้าตามข่าวพยากรณ์อากาศเนาะ มื้ออื่นก็จะมีฝนตกช่วงยามมื้อเช้า ตอน หลังจากสี่โมงเช้าไป เพราะว่างานจะเริ่มก็คือคนเริ่ม คนเริ่มจะมาก็คือประมาณสิบโมง สิบโมงถึงสิบหกนาฬิกา เปิด เปิดให้ชมแค่นี้เนาะ แล้วก็จะเก็บเข้าโกดังคือเก่า บ้านข่อยมีแต่มอเตอร์ไซค์ฮ้าง อยู่นี่แฮ่งหลาย อยู่นี่ของเขาจะนิยมก็คือเป็นของของเก่าของโบราณเนาะ เขาจะเขาเจ้าจะนิยมแบบนั้น สวีเดนเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อก็คือรถคลาสสิก รถแต่ง รถเก่า เก่าเก๋าเก๋าเก่า <laughs> เก่าจนแบบไม่รู้จะว่ายังไง เดินหน้า เดินหน้ามันสิมาบ้านพี่ คืออะไร พี่ยุพินเป็นหยัง มื้ออื่นข้อยหยุด แม่น เจ้าบ่หยุดข้อยสิไปโทรแจ้งตำรวจเลย <laughs> เด็กน้อยหยุด เจ้าต้องหยุด ว้าย ไม่ขี้ถี่นะ แต่มีแค่นี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเช็คเงินในบัญชีก่อน <laughs> เหมือนลักกี้เลยอะ เหมือนลักกี้ไหม Power Mix Power Mix Power Mix คืออะไร ออสติน คอมฮีออสติน ออสตินเห็นหมาบ่ย้านเด้น่ะคันเฮาอยู่นำเพิ่นบ่ย้านเด้น่ะ แต่อยู่ผู้เดียวนี่หวายออสติน ออสติน ทำอะไรอ่ะ ฮะ เงินในบัญชีค่อยบ่มีค้างค่ะ ผ่านเข้ามาก็ผ่าน <laughs> หมด <laughs> คือข่อยเลย <laughs> คือข่อยเลย <laughs> เงินในบัญชีไม่มี สมุดบัญชีนี่เยอะมาก <laughs> แต่เงินในนั้นน่ะไม่มี เห็นไหม เนี่ยต้นอันนี้นะ มันมันบ่ออกดอกหลายปีแล้วไหม ปีบางหั้นมันก็ออกบ่ทันมันก็หนาวก่อนนะมันมันก็มีดอกคือกันดอกมันก็งามงามเด้อ เวลาเราออกดอกไหมแล้วเราเป็นพุ่ม ฉลองไหมพี่ยุพิน ทางใต้เป็นยังไง ทางสต็อกโฮล์มโอเคไหม เป็นตะม่วนบ่หมากแอปเปิลข่อยเป็นตาตายกับบ่ตายเลยลมแห้งหลายบ้างเนี่ย <laughs> ร่วงเต็มเลย เนี่ย แห้งๆนึกว่าตาย ดอก ดอกประจำซัมเมอร์ คือดอกคือดอกไอ้อิหยังฮะดอกลาตีเนาะคือบ่คืออยู่เด้ มันจะมีสีม่วง มีสีขาว มีสีม่วงเข้ม หอมอ่ะ หอมคือดอกหอมเด็กไหม เหมือนแต่สีดำใช่ไหมคะ ใช่ใช่สีดำดำแล้วก็หูหูแล้วขาวไหมคือลักกี้เลย เนี่ยนึกว่าเราจะบ่ออกไหมพอแต่ฮอดเวลาน่ะเราก็ออกมาน่ะ คือแบบมันแบบจั่งใดล่ะ ธรรมชาติเขาอีหลีแหละ แห้งๆแบบ บ่น่าจะ คือจั่งมันจะบ่คือมันจะบ่มีอะ ใช่ นี่นี่กำลังหอมเลยนี่สี่ทุ่มเนี่ย สามทุ่มห้าสิบห้าเนี่ย คือคือดอกลาตีบ้านเฮาแหมหอมหอมแหม ดอกอีหยังฮื้อพี่ยุพินเขาเอิ้นอีหยังก็ฮื้อ อีหยังนะ โอ๊ยลืมชื่อ อีหยังนะจัสมินบ่ เขาเอิ้นว่าอีหยังจำบ่ได้ จัสมินบ่คือเอิ้นอีหยังฮึ งามงามแหม สีมีสีม่วง มีม่วงเข้ม สวยน่ารักคือคนถ่ายค่ะ <laughs> นี่บ่ ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ <laughs> ออสติน ฮัลโหล ออสติน เห็นเห็นเขาพอวอมาละแล่นตามหน้าตามหลัง เอาคันไหนเอาคันไหนเลือกเลือกเลือก <laughs> คันไหนคันไหนเลือกเลือก ลืมแมนลืมคือกัน จัสมินบ่หึอ่านว่างไหนโหจัสมินแหละตะเวนตกดินแล้วเรียบร้อย จำ จำชื่อภาษาบ้านนี่บ่ได้นะ แต่ว่าจำจำเป็นเอ่อจำเป็นชื่อดอกไม้บ้านเฮาอะ มันคล้ายๆดอกลาตีอะ มันหอมไหมหอมหอม ไม่เอาจากคันค่ะขับบ่ <laughs> พี่จอน <laughs> ขับบ่เป็น ขับบ่เป็นบ่เท่าใดเปลืองน้ำมันพร้อม น้ำมันแพงแหม สีแดง สีแดงมีทั้งหมดห้าคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สีขาวมีสองคัน สีเหลืองมีคันหนึ่ง แล้วก็มีอ่าแดงดำหนึ่งคัน แล้วก็ดำขาวอีกหนึ่งคันอยู่ข้างหลัง มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นมาดู มันบ้านบ้านข่อยเจริญเจริญได้มีฮอดรถขับได้แต่แมงกะไซค่ะ บ่ต้องอยากขับบ่ต้องอยากขับ เปลือง เปลือง โอ้หนาววันนี้ รถส่งสินค้า รถส่งสินค้าแล้วก็รถไม้เนาะ รถขนไม้ช่วงนี้ก็คือรถขนไม้เข้าโรงงาน รถที่เยอะที่สุด สวัสดี สองหมื่นสองพันสองร้อย ล้านดวงใจ <laughs> เห็นบ่ ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม นี่มันจะมาโผล่ตรงนี้ เออ รถไฟเนี่ยมาโผล่หลังบ้านค่อยนี่ เจริญ บ่ได้อยู่บ้านนอกเด้อ ไม่อยู่บ้านนอกนะ อยู่ชนบท <laughs> อยู่ชนบท เนี่ยมันมาโผล่อยู่หลังบ้านนี่ โอ้หนาวบัดนี้ มือสั่นแล้ว มือสั่นแล้ว เสียงนกเสียงกา ยามมื้อเช้า ตอนเช้าบ่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเลย ขอบอก ไม่เข้าบ้านเหรอคุณ ฮะ เข้าบ้านไหม พอยัง รถข่อยเพิ่งจะล้างแล้ว <laughs> นกมาขี้ใส่ล่ะ เจ้ามีแมวน่ารักเหมือนสาวตุ้ม แมวข่อยน่ารักก็แมวสาวตุ้มแล้วจะบอกให้ แมวสาวตุ้มโหด ของข่อยแมวน่ารัก <laughs> ของข่อยแมวหล่อ <laughs> แมวสาวตุ้มจ่มดู๋ เว้าอยู่เมิดมื้อ เว้าแข่งกันกับแม่เลา ง่วงแล้วค่ะ นอนก่อนเด้อ ขอบคุณที่ไลน์ค่ะพี่ทน สี่ทุ่มตรงเป๊ะเลย ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.
เอาตีนเข้าบ้านยังเรา มื้ออื่นหยุด มื้ออื่นหยุด พรุ่งนี้วันชาติ วันที่หกมิถุนา เป็นวันชาติของประเทศสวีเดน เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อีกหนึ่งวัน เฮ้ย เดือนนี้คือหยุดหลายค่ะ วันที่ยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่บ่ ยี่สิบสี่หรือยี่สิบเอ็ดมิถุนา กับหยุดอีก ฉลองซัมเมอร์ โอ้ เดือนนี้หยุดสองรอบ หยุดทั้ง <laughs> หยุดทั้งวัน ไปม่วนใส่ มื้ออื่นจะไปฉลองใส่ ฉลองอยู่ห้องบ่หรือไปฉลองใส่ อิจฉาเนาะ อิจฉาเด้ คนไทยเยอะๆน่ะ พากันนั่งกินข้าวปานอยู่บ้านแหม อยู่นี่บ่มีคนไทยอ่ะ หนึ่งเดียวคือค่อย น่าอิจฉาไหม <laughs> หนึ่งเดียวคือค่อย มื้ออื่นก็ต้องตื่นแต่เช้ามาปัดขี้ฝุ่น ถ้าฝนบ่ตกนะ แต่ว่าถ้าตามข่าวพยากรณ์อากาศอะ มื้ออื่นฝนตกเนาะ วันแดง แม่น มื้ออื่นวันแดง วันหยุดนักขัตฤกษ์ มันบ่ค่อยมีดอกอยู่ตามปฏิทินน่ะ มันจะหายากนะ วันหยุดนักขัตฤกษ์สวีเดนบ่ค่อยมี มาทางพี่ อิจฉาไหม ถ้าไปลงสต็อกโฮล์มแล้วไปต่อใส่บัตรน่ะ ต่อ ต่อลงไปทางใต้บ่ หรือต่อไปทาง ทางไปนอร์เวย์ อยู่ชานเมืองแม่นบ่ อยู่ อยู่ อยู่แถวชานชานสต็อกโฮล์มนี่บ่ ถึกแม่นบ่ ของพี่อยู่พินยัง ยังบ่ลงใต้แม่นบ่ แต่ว่ากะ กะโซน โซนไปทางใต้ ถ้าโซนขึ้นเหนือก็ต้องเป็นโซนอุปซาลาเนาะ อุปซาลาก็คือชานเมือง ชานเมืองหลวง คือจั่งประเภทรังสิตอะ รังสิต นนทบุรี ปราจีน ก็ไอ้ปากเกร็ด อุ้ย เอ็นโต อันนี้แหมคือหลายแท้ คือยุงแหม โตอีหยังฮึ โตฮีนแหม รู้จักฮีนบ่ <laughs> รู้จักฮีนบ่ ตัวฮีนน่ะ <laughs> เต็มเลยอะ คือจั่งยุงแหม พี่ยุพินรู้จักน้ำโรงแรมน้ำแข็งบ่ รู้จักโรงแรมน้ำแข็งบ่ โรงแรมน้ำแข็ง คืนนี้เป็นคืนม่วน มื้อนี้วันศุกร์ คันเป็นปกติก็เปรียบเทียบกับวันศุกร์เนาะ วันหยุดส่วนมากเขาจะเปรียบเทียบกับวันศุกร์ มื้อนี้วันพฤหัสตอนแลง ก็จะเป็นคืนแรก ที่เขามีแบบ มีแบบกินดื่มกันนะ มีคืนนี้ แล้วก็คืนวันศุกร์ แล้วก็คืนวันเสาร์ แม่น เมืองในหมอก เมืองในหิมะ ทำไมมันคือหนาวจั่งซี้ล่ะบัดนี้ มิดจัดเลยพระอาทิตย์ข่อย แดงอ่องตอง ออสติน พอยัง เข้าบ้านปะ หนาวไหม ออสติน สุดหล่อ ดูความหล่อ เกิดมาก็หล่อ โอ้ย มีแต่หอย มีแต่หอยแมวอันนี้ เข้าบ้าน เข้าบ้าน ต่อกับนอร์เวย์แสดงว่าไปทางอันนั้นแม่นบ่ ทางอัน ทาง ทางที่ ที่ ที่เฮ็ด ที่เป็นอันรูปม้าแหม รูปม้าตัวใหญ่ใหญ่แหม เขา อิหยังฮึ ลอล่าบ่ ไปทางพู้นบ่ ลอล่าแม่นบ่ รึชื่อว่าหยังฮึ จำได้คันไปนอร์เวย์ต้องไปผ่านนอร่านี่แหละ มันอ่านว่านอร่าบ่ ลอร่า ลอร่า หมดปี มีแต่ความหนาว หนาวหมดปี เวสเตอร์บ่ เวนสเตอร์บ่ ตะวันออก เนาะ ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษก็ตะวันออก ชื่อเมืองแม่นบ่ เป็นชื่อเมือง ออสติน ฮ้วยมันหนาวเดะเนี่ย มาแม่ คอม ตายแมวข่อยบ่เข้าบ้าน พอยัง เข้าบ้านยัง อันนี้ผลงานปีนี้ ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ผลงานหน้าหนาวปีที่แล้ว มาดูความเก่า <laughs> มาดูความเก่า เนี่ย เก่าแค่ไหนคิดดู เก่าแล้วก็เก่าแค่ไหน จากรถสภาพราคาบ่กี่ร้อยเนาะ บ่กี่ร้อยอีหลีอะ รถที่เราไปประมูลเอาแหม มีแต่งานประมูลเนาะ ไปประมูลเอานำบ้านแหม พี่พินงานบ้านถ้าเจ้า เวลาถ้าเจ้า คนที่ คนที่เพิ่นตายเพิ่นบ่มีญาติพี่น้องแหม ถ้าเจ้าเฮ็ดประมูลแหม เก่าถ้าเจ้ามันใช้การบ่ได้เลยนะ เรามาเฮ็ดเอาใหม่ ลงสีใหม่ เปลี่ยนอะไหล่ใหม่หยังซี้ จากราคาร้อยกลายเป็นราคาหมื่นราคาแสนได้แบบ มันอยู่ที่ฝีมือ โอ๊ย โอสตีนก็หลายเต้นเข้าต้น <chuckles> เต้นเข้าต้นนั้นต้นนี้ มีแต่ตีนแมวเต็มอยู่บัดน่ะ มื้ออื่นตื่นแต่เช้า มากวาดตีนแมวออก ปานี สวัสดีค่ะ พามาชมของเก่า มาชมบรรยากาศหนาวๆ มิถุนาแล้วก็ยังหนาว ปากสั่น ปากสั่นปากแหล่อยู่ ล้างรถแล้ว ล้างรถแล้ว ถนนหน้าบ้านน่ะ ถ้าเจ้าเฮ็ดถนนน่ะ มันเป็นช่วงซ่อมแซมเนาะ มันเป็นช่วงที่เขากำลัง เอ่อ จากซัมเมอร์ โอ๊ย จาก อ่า จากหน้าหนาว จากหน้าหนาว หมดจากหน้าหนาวแล้วก็ถนนก็พังเนาะ แต่เจ้าก็เริ่มซ่อมแซมกันในช่วง ช่วง ช่วงเข้าซัมเมอร์ ฝุ่นแบบ โอ้โฮ ล้างรถมาใหม่ใหม่กับฝุ่นเข้ากันขนาดเลยอะ คุณยายโฉม สวัสดีค่ะ โอ้ย ตื่นยังเนี่ย หรือว่ายังไม่นอน ตีสามแม่นบ่ บ้านเฮาตีสามแม่นเนาะ สี่ทุ่ม ตีสาม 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 ตีสี่ ตีสาม ตีสาม บัดนี้เขาหยุด หยุดก็สิหยุดยาวคือกันน่ะเนาะ หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์สามมื้อ เขาก็อยากแล้วคือกันแหม เขาก็ เขาก็กวาด กวาดหน้าดินไปอะ แล้วก็ซุม ซุมปั่นก็ปั่น ซุมปัดก็ปัดอะ มันก็เลยเป็นอิหยังที่แบบ ไง <chuckles> แต่มันดีอย่างหนึ่งมื้อนี้ลมมันไปทาง ทางทิศตะวันตกอะ ลมมันบ่เข้ามาในบ้านนะ ก็ซั้นน่ะ โอ้โฮ เหมาะเจาะเลยอะ รถเปียกๆ ยายตื่นแล้วค่ะ ป๊าด ตีสาม ตื่นเดึกแท้ นอนอีกไหมเนี่ย นอนเว็นแล้วบัดเนี่ย คุณยายโฉมนอนเว็นบ่เนี่ย คือตื่นเช้าแท้ ยายโฉมอยู่บ้านหรืออยู่กรุงเทพ ไม่เคยไปหายายโฉมเลยอะ ยายโฉมอยู่ไหน อยู่กรุงเทพบ่ ยายตื่นห้าทุ่ม ตื่นมา <laughs> ตื่นมารอ โอ๊ย ตื่นมารอนี่คืองานประจำ ตอนนี้บ่ อยู่บุรีรัมย์ ยายโฉมอยู่อำเภออะไรอะ อยู่อำเภออะไรคะ บุรีรัมย์ ไปไปอยู่พุ่นถาวรเลยแม่นบ่ ยายโฉมกลับบุรีรัมย์ถาวรเลยบ่ จอดเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อุ้ยพี่ยุพิน เดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้วจ้าน้องลงแล้ว เต้ยตามสบายเลยสี่ทุ่มแล้ว พากันไปจวดไสวะเนี่ย หรือว่าจะเข้านอน แมวก็สิแล่นออกถนน มีจวดไหมวันเนี้ย ออสติน ออสติน คูเมือง อยู่จนตุย <laughs> โอ้ย <laughs> ตุยยาก ตุยยาก <laughs> คุณยายโฉมนี่ตุยยากอยู่แข็งแกร่ง <laughs> ของแท้ <laughs> ของแท้ ของแท้ ของแท้เลยค่ะ คงยาก คงจะยาก สามสิบนาทีแล้ว